แตกมาเป็นลุงหน่อย นี่ล่ะ ลุงโอ้โหอ้าวได้อยู่โอ้นึกว่าไม่ได้ เฮ้ยอาเบลนี่เป็นไอ้นี่นี่นะอีฟริต โอ้โหได้ตัวดีๆมาด้วยนะครับ เฮ้ยสองลุงเลยอ่ะ โอ้ยอย่างโกง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับเราอยู่กันกับเกมมือถือ Master of Knights 7 Trial กันต่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับในเกมนะก็คือกิจกรรม สุ่มกาชาคูณ 2 นะครับมันจะมีตู้ที่เป็น summon คูณ 2 ออกมาในช่วงนี้นะครับแล้วก็จะมีแพ็คอื่นๆมาขายเพียบเลยนะครับแต่ว่าเกมนี้ มันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีเพชรนะครับแล้วก็ตั๋วกาชาแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษก็ไม่ต้องรีบเติมก็ได้นะครับสายฟรีเล่นได้อยู่แล้วเรื่อยๆสามารถหาตัวไปได้ยัน5ดาวเลยนะครับเพียงแต่อาจจะช้าหน่อยตัวไหนอยากได้เร่งเร็วๆก็เติมแพ็คเติมอะไรได้นะครับโอเคทีนี้มาดูตู้สุ่มกาชานะครับ เอาล่ะสำหรับตู้อีเวนต์นะครับก็คืออีเวนต์ Double Chance Summon Event All Legendary Night นะครับตู้นี้ก็จะมีเวลาอยู่แค่13 วันกับอีก 7 ชั่วโมงนะจริงๆมาตอนแรกมาจาก14 วันนะครับก็คือ 2 สัปดาห์เนาะตู้นี้นะครับจะไม่มีตัวแบบ ที่สะสมครบ200นะครับแล้วได้ตัวละครนะจะไม่เหมือนตู้ Pick Up นะครับแต่ว่า rate การออกจะเพิ่มขึ้นนะพวก Legendary จะเพิ่มเป็น 6% นะครับจากเดิม 3% นะ แล้วก็คูณ ตัวออกมาจะเป็น 0.222 นะครับประมาณนั้นนะครับ ส่วนพวกตู้ธรรมดาเนี่ยที่เป็น Pick Up นะครับ ตัว Pick Up จะอยู่ที่ 1.5% แล้วก็ตัวอื่นอยู่ที่ 0.057 แต่อย่างที่ใครเคยสุ่มตู้ Pick Up ไปนะผมเคยล้างตู้ไปหลายรอบแล้วนะครับส่วนมากไม่ค่อยออกเลย <laughs> กดไป200ก็ไม่ออกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้เลยละกันนะครับ ก็ตั๋วเรามีอยู่40ใบนะครับแล้วก็มีเพชรอยู่เกือบ 15,000 นะ แต่ยังไม่ครบขาดไปนิดนึงก็ถ้าอย่างนั้นก็สุ่มได้อีกเท่าไหร่3 4 12ก็จะเป็น80นะครับ8โรเนอะ8มันติ4 80โรนะครับ ไปพร้อมที่จะลุย <laughs> ขอให้ได้ตัวดีๆ มา ฮึบ เพชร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 ลุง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  มาไหม ไม่ใช่ เอ้ยนี่ล่ะโอ้วันนาฟลายนี่ไม่ใช่ละสีทองแน่นอน <laughs> ยังไม่ออก อีกตัวแน่ ลุงแน่ แววมันจะเกลือแล้วอันนี้น่าจะ skip แล้วไม่ได้นะครับเป็นสีทอง2ตัว ปกติถ้ามันจะออกมันจะออกต้นๆนะตัวลุง ไปมาตีที่2นะครับ ต้องได้ดิวะ ตัวแล้วตัวจริงนะเฮ้ย เอาลุ้นฮึบ นี่ไงล่ะ1ลุงไปก่อนแล้วนะครับ อ้าวเป็นตัวนี้นะบาโทโลมิวนะครับ Black Cape ตัวธนูนะ ธนูหรือปืน1ตัวไปแล้ว ที่เหลือ skip ได้เลยเพราะมันจะออกตัวเดียวแหละส่วนมาก มีแพ็คมาขายทันที อัปเดตได้ทันทีด้วยเงิน30 ดอลลาร์สิงคโปร์ ไปมาตีที่3เปรีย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  ลุงมา ลุ้นตัวที่2นี่แหละส่วนมากจะออกตัวที่2ฮึบโอ้โหไม่ใช่ นี่ล่ะ ยังไม่ใช่ นี่ล่ะ นี่ไงล่ะลุงอีกแล้วนะครับเฮ้ยถือว่าออกเยอะนะ3ครั้งออก2แล้วอะตัวนี้เป็นโฮตารุนะครับ Legendary ตัวนี้เก่งนะ เคยสู้อยู่ในพวก โคลอสเซียมนะ มันมาเติมเลือดบ่อยมาก <laughs> แต่ต้องมีดาวหน่อยนะโอเคได้โฮตารุมาอีกหนึ่งนะครับ ตัวที่ไม่เคยมีทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรถือว่าสะสม ไปมาตีที่4รุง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 สิ ลุ้นแค่ตัวที่3นี่แหละ เอาฮึบ ยังแงะอีกทีเปรี้ย ยังอีกแฮะ นี่ล่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมฟ้าหมด เอ้ยฟ้าหมดไม่ได้ดิ เอ้ยนี่ไงรุ้งอีกแล้วนะครับ โอ้โห4มัตติออก3อ่ะ อ้าวออกบันนี่ด้วย ที่เหลือ skip ได้เลย ออกเป็นบันนี่อลองโซนะครับ ก็มีตู้ pick up อยู่ด้วยนะตอนนี้บันนี่นะครับ โอเคต่อไปใช้เพชรแล้ว ลุย โดนโชว์ เอ้าโผล่มาถึงได้เลยหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ ไม่มา ไม่มี <laughs> อย่าฟ้าหมดดิ เปรี้ยลุงมา อย่างอีกเว้ย ฮึบ เอ้ยหายไปเลยอ่ะ บ้าน่ะ นี่แหละ โอ้โหเป็นสีทองว่ะ Out of my way อันนี้ได้สีทองนะ หรือมันจะเป็นเพชรปลอม เมื่อกี้ตั๋วยังได้เลย เฮ้ยคราวนี้แหละมาแล้ว ชัวร์ๆมาทุกรอบอ่ะ ฮึบโอ้โห หายเงียบเลย เปรี้ยไม่มีเลยว่ะ แตกไหม เออนี่ไงมาอีกหนึ่งลุงแล้วโอ้ยถือว่าคูณ2นี่ได้เยอะอยู่นะครับ โอ้ยได้ตัวดีด้วยแอตทารอนนะครับ โอ้แต่ว่าขาดเศษอีกเยอะเลยกว่าจะขึ้น4ดาว ไกล เพิ่งมีเศษอยู่56เอง โอเคแต่ถือว่าใช้ได้ ไปลุยต่อ อีก2มาติ อันนี้แหละได้ไหม นี่ไงล่ะ ก๊อตเลมูเลีย <laughs> สีทองทิทาเนีย ไปได้สีทองหมดเลยนะ แล้วก็มันติสุดท้ายนะครับ นี่ไง ลุกมา ปึ๊บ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 เอ้ยมีนะ มีดิ สุดท้ายแล้วส่งท้ายสวยๆหน่อย โหยังฟ้าอยู่ ฟ้าอยู่ ฟ้ารัวๆเลย แตกมาเป็นลุงหน่อยนี่ล่ะ ลุงโอ้โหอ้าวได้อยู่โอ้นึกว่าไม่ได้ เอ้ยอาเบลนี่เป็นไอ้นี่นี่นะอีฟริต โอ้โหได้ตัวดีๆมาด้วยนะครับ เฮ้ยสองลุงเลยอ่ะ โอ้ยอย่างโกง อ่ะตัวนี้เมอร์ลินนะครับเราก็ไม่เคยมีเหมือนกัน โอ้โหถือว่า คุ้มอยู่นะวันนี้ได้มาหลายตัวเลยนะครับ น่าจะเท่าไหร่1 2 3 6ตัวใช่ไหม สุ่มไป8 multi ได้6ตัวถือว่าคุ้มนะคุ้มกว่าตู้ pick up อีกนะครับ แบบว่าเสียดายเพชรเสียดายอะไรที่เคยแบบใช้ไปตอนตู้ pick up เลย โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ